สวัสดีค่ะ พวกเรา Walk Back ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวไทยจีนนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงพื้นที่วัฒนธรรมเชิงไทยจีนเนี่ยทุกคนจะนึกถึงอะไรกันคะถ้าถามหมิวนึกถึงอะไรคะ
เยาวราชหรือเปล่าคะ
ใช่ ทุกคนคงนึกถึงย่านเยาวราชที่มีทั้งอาหารและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าในกรุงเทพเนี่ยยังมีพื้นที่อื่นที่รักษาวัฒนธรรมเชิงไทยจีนไว้อีก ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้เยาวราชเลยค่ะ
มันเป็นที่แบบไหนเหรอคะ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ
ไปกันเลย
ไปเลย ค่ะ และตอนนี้สถานที่แรกที่เราพามาคือตลาดน้อยนะคะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอคะ
ที่เรามาตลาดน้อยเนี่ย เพราะว่าตลาดน้อยเนี่ยถือว่าเป็นย่านชุมชนคนจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ คนจีนเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยต้นของกรุงรัตนโกสินทร์กันแล้วค่ะ
ตลาดน้อยเคยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของกรุงเทพ คนในพื้นที่ถูกแยกออกมาจากย่านกุฎีจีนที่อพยพมากับเรือสำเภา ตอนนั้นจำนวนผู้คนก็ยังไม่มากนัก แต่ความเฟื่องฟูของย่านสำเพ็งและเยาวราชที่ต่อมาธุรกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้า ทำให้ชาวจีนต่างชาติเริ่มเข้ามาอาศัยในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างตลาดน้อย เพื่อประกอบอาชีพค้าขาย แผ่ขยายเป็นกิจการครอบครัว เพราะการดำรงชีวิตด้วยวิถีชุมชนชาวจีน และความเก่าแก่ของบ้านเรือนโบราณ ตลอดจนภาพวาดตามกำแพงบ้านและตรอกซอกซอย ทำให้ตลาดน้อยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ต่อให้สภาพชุมชนจะเสื่อมโทรมบ้างไปตามกาลเวลา แต่เสน่ห์ของชุมชนตลาดน้อยก็ไม่เคยลดลงเลย แทนที่จะถูกรื้อถอนออกไปแล้วแทนด้วยสิ่งอื่น คนในชุมชนกลับเลือกที่จะเก็บรักษาไว้ แล้วปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้รองรับนักท่องเที่ยวแทน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลเจ้าโรงเกลือกันแล้วนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปสักการะข้างในกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ศาลเจ้าโรงเกือก หรือศาลเจ้าพ่อฮ้อนหว่อนกุล อีกหนึ่งมุมที่ผสมผสานความเก่าแก่เข้ากับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ศาลเจ้าเก่าแก่ของคนจีนฮากา ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อตามกลิ่นหอมของควันธูปเข้ามาด้านใน จะเจอกับประติมากรรมฝาผนังสีแบบนูนต่ำ ที่บันทึกเรื่องราวของคนจีนในสมัยนั้นเอาไว้ค่ะ
หลังจากเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มชักจะหิวกันแล้วนะคะมิวหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
โอเคดีเลย เรามีร้านเด็ดมาแนะนำเรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยห้ามพลาดไปชิมเลยค่ะ ไปกันดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านเด็ดที่เราพูดถึงนั่นก็คือร้านเป็ดตุ๋นเจ้าท่านั่นเองค่ะ
ความอร่อยแบบดั้งเดิมย่านตลาดน้อยที่เปิดคู่กับตลาดน้อยมานานกว่า 40 ปี ถ้ามาแถวนี้แล้วห้ามพลาดไปชิม ความพิเศษของเป็ดตุ๋นเจ้าท่าคือการเลือกใช้เป็ดโป๊ยฉ่าย เป็ดตัวโตที่มีต้นกำเนิดการเลี้ยงมาจากประเทศจีน โดยเนื้อเนี่ยจะนุ่มเป็นพิเศษ ยิ่งนำมาทำเป็ดตุ๋นยิ่งอร่อยถูกใจ เมนูมีให้เลือกหลากหลายตามความชอบใจเลยค่ะ
หลังจากที่เราเดินตรงย่ำเท้าเข้ามาเรื่อยๆในซอยด้านในเนี่ย ก็จะเจอกับบ้านโซเฮงไถ่เป็นสถาปัตยกรรมจีนแบบโบราณ
เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะเจอสระน้ำขนาดใหญ่ ที่มีกลิ่นอายบ้านในชุมชนจีนสมัยเก่า มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆ ที่จะมีสระน้ำอยู่กลางบ้าน และที่นี่ยังเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำของคนในชุมชน ส่วนตัวบ้านยังคงอนุรักษ์ความเก่าแก่เอาไว้ ทั้งประตู ข้าวของสะสม รวมทั้งรูปภาพบนฝาผนังเก่า เรียกได้ว่าถ้าอยากเห็นคฤหาสน์แบบจีนๆในซีรีส์จีนเนี่ย สามารถมาดูได้ที่บ้านโซเฮงไถเลยค่ะ
ค่ะและที่แห่งนี้นะคะยังเปิดให้เข้ามานั่งจิบเครื่องดื่มได้ เพื่อชมความสวยงามแบบคลาสสิกของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ล้ง 1919 กันแล้วค่ะ
ที่นี่เนี่ยมีความเป็นมายังไงล่ะคะหมิว
ก็คือที่นี่นะคะเป็นการพลิกฟื้นท่าเรือฮวงจุ๋ยลงนะคะ ซึ่งเป็นท่าเรือกลไฟที่สำคัญมากในสมัยรัชกาลที่ 4 ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นการที่ให้คนรุ่นใหม่นะคะ ได้เข้าใจแล้วก็รู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติจีนอีกด้วยค่ะ เข้าไปข้างในกันเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ก้าวขาเข้ามาอยู่ในล้ง 1919 กันแล้วค่ะ โดยในอดีตนะคะท่าเรือฮวยจุยล้งเนี่ยเป็นสถานที่ที่เชื่อมความสัมพันธ์อันรุ่งเรืองในช่วงยุคทองของการค้าระหว่างไทยจีนในสมัยรัชกาลที่ 4 นั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะล้งเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมไทยจีน โดยการเนรมิตโกดังบ้านหวังหลี่ให้กลายเป็นล้ง 1919 นั่นเองค่ะ โดยภายในโรงนะคะ จะมีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับการจัดกิจกรรมนิทรรศการ มีร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆ มากมายเลยค่ะ และเป็นแหล่งพบปะของคนเมืองนะคะ ที่อยากจะหวนอดีตรำลึกถึงความเป็นประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของผู้คนในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ค่ะ เด่นสะดุดตามากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นโคมไฟสีแดงที่ติดไล่เรียงกันไปในแต่ละจุดของพื้นที่เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งจะได้กลิ่นอายความเป็นจีนมากๆเลยล่ะค่ะ โดยในโรงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องแรกกันแล้วนี่ ข้างในมีอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ภายในนะคะจะมีภาพจิตรกรรมที่แฝงไปด้วยความงดงามของชีวิตที่ถูกวาดโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงค่ะ เอ๊ะ ทุกคนคงงงใช่ไหมคะว่าแฝงไปด้วยความงดงามของชีวิตยังไง ลองเดินเข้าไปใกล้ๆและจ้องเข้าไปในภาพนั้นสิคะ ถ้าเราใส่ใจในการดูนิดนึง เราจะเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละภาพค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งห้องที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆเลยค่ะ โซนนี้นะคะเป็นโซนย้อนเวลาหาจินซีค่ะ ซึ่งเป็นรูปปั้นจำลองเพื่อย้อนเวลาหาจินซี เพื่อให้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติจีนค่ะ โดยจินซีฮ่องเต้นะคะ เป็นผู้ปกครองรัฐฉิน และมีพระนามว่าฉินหวังเจิ้ง เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินหรือคุ้นหูชื่อของจักรพรรดิพระองค์นี้มาก่อนแล้วใช่ไหมล่ะคะ โดยเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่โซนนี้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็เดินมาถึงร้านกิเลนทองกันแล้วค่ะ
กิเลนทองคืออะไรเหรอคะหมิว
กิเลนทองนะคะก็คือหนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนประเทศจีนค่ะ แต่ว่าข้างในนี่ขายอะไรเราลองเข้าไปชมกันเลยค่ะ
จะเห็นได้ว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านยาแพทย์แผนจีนที่ใช้การรักษาเกี่ยวกับการฝังเข็ม การต้มยาหรือว่าต้มสมุนไพรนั่นเอง ซึ่งจุดเด่นก็คือตาชั่งกิโลที่เอาไว้ชั่งยาและตู้ไม้ใส่ยาต่างๆค่ะ และในห้องนี้นะคะยังเก็บรวบรวมวิวัฒนาการของการใช้ยาในอดีตจนถึงปัจจุบันเลย และแน่นอนว่าเราสามารถเปิดอ่านข้อมูลในแต่ละตู้ได้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติจีนที่มีอิทธิพลต่อชนชาติไทยอย่างเรา ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะที่ตรงนี้นะคะก็คือร้านขายของฝากนั่นเอง มีอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลย ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยพาทุกคนไปที่ห้องจิตรกรรมแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่อาร์ตแกลเลอรี่ค่ะ เป็นที่ที่เก็บภาพวาดจิตรกรรมและประติมากรรมที่ใหญ่กว่าห้องจิตรกรรมก่อนหน้านี้ที่เราเคยพาไปค่ะ ซึ่งภาพวาดจิตรกรรมหรือประติมากรรมที่นี่นะคะ สะท้อนถึงความงดงามของชีวิต หรือเป็นภาพอดีตอนาคตปัจจุบันของคนชนชาติจีนคนชนชาติไทยอะไรทำนองนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นภาพสะท้อนสังคม ภาพเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี หรือว่าประติมากรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของจีนและไทยค่ะ ซึ่งเวลาเดินไปชมไปก็เพลินดีเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราเดินเข้ามาถึงตรอกซอกซอยแห่งหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นว่าที่ตรงกำแพงเนี่ยจะมีภาพวาดของวัฒนธรรมจีนวาดอยู่แต่เป็นแถบแนวยาวลงไปเลยนะคะ และตึกนะคะ บ้านเรือนก็จะเป็นรูปทรงที่ไม่ใช่บ้านของคนไทยแน่นอนค่ะ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะเดินมาเรื่อยๆเนี่ยอากาศร้อนๆเริ่มหิวน้ำแล้วอะค่ะหมิว
งั้นเดี๋ยวเราไปหาน้ำเย็นๆดื่มกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะอาม่าคาเฟ่ลองเข้าไปด้านในดูนะคะ
เมื่อเราเดินเข้ามาในอาม่าคาเฟ่นะคะ เราก็ได้กลิ่นอายความเป็นจีนค่ะ เพราะว่าร้านนะคะตกแต่งให้เหมือนกับร้านของอาเจกอากงที่เราเคยเห็นตามทีวีหรือว่าเคยไปเยือนในที่ต่างๆนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะขายกาแฟโบราณโอเลี้ยงชาเขียวชานม มีเมนูมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเค้กให้เลือกกันด้วยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวไทยจีนของพวกเราค่ะ
แต่ละที่นะคะก็มีความสวยความงดงามอีกทั้งยังมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณรายวิชาGEN241ที่ทำให้พวกเราได้มาเห็นความงามของสถานที่เหล่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
พวกเรานะคะก็ขอตัวไป รับประทานอาหารกันก่อนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ